สวัสดีครับหลังจากที่ผมก็ไม่ได้ รีวิวสินค้าหรืออะไรเลยสักพักใหญ่ๆนะก็ ไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับ ก็วันนี้นะฮะผมก็มี เรื่องนึงครับจะมา ให้ทุกคนได้รับฟังกันนะ ก็คือหลายคนคงเคยเห็นนะครับ ก็คือเรื่องของปั้นบาคาร่าครับ ก็ ถ้าใครที่เคยอยู่เห็นอยู่ใน Facebook เนี่ยคือซึ่งทุกวันนี้คือผมเห็นเยอะมาก เพราะว่า เวลาเราเปิด Facebook มาก็จะเจอแล้วรับปั้นบาคาร่า300ได้ 3,000 อ่ะเนี่ยคือข้อสงสัยครับ คือผมเป็นคนที่สงสัยแล้วก็อยากลอง ผมก็เลยคิดว่าความเป็นจริงไม่น่าเป็นไปได้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าคนเราอ่ะจะมีเหรอใครที่มันจะมานั่งปั้นให้เราได้ขนาดนั้น เสีย300ได้กลับมา 3,000 เฮ้ยเป็นไปไม่ได้ ผมก็มองแล้วเป็นไปไม่ได้ แต่ด้วยความที่อยากลองครับ ผมก็เลยเข้าไปลองดูนะฮะจากเพจหนึ่งนะก็ ซึ่งจริงมันเยอะแหละครับ คือเพจมันเยอะมาก แต่ถ้าทุกคนลองสังเกตดูดีนะ ลองสังเกตคอมเมนต์ดูดีๆนะครับ ว่าจะคล้ายๆกัน ถ้าเราไปนั่งดูแบบไล่ๆดูเลยนะจากเพจนี้ แล้วก็ไปนั่งอ่านคอมเมนต์ดูนะ คนที่พูดคำว่าอุ๊ยขอบคุณมากครับเฮีย วันนี้ผมได้เงินซื้อโทรศัพท์ใหม่แล้ว ขอบคุณค่ะเฮียหนูได้ค่าเทอมแล้ว คือมันจะเหมือนกันหมดเลยครับ เพราะว่า มันน่าจะสร้างขึ้นมาครับ เพื่อ ให้เราหลงเชื่อนะฮะ แต่จริงๆแล้วคือถามผมเชื่อผมไม่เชื่อหรอก ผมรู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ แต่ผมก็อยากลองก็เลยอ่ะลองสมัครดูก็ได้ ก็เลยทักไปหาเพจนี้นะ แล้วก็ ถามเขาดูว่าเอ้ย ผมอยากลองอ่ะอยากรู้ว่าเนี่ย คือ ลงได้จริงไหม ผมมีทุนแค่300อ่ะผมรู้แล้วแหละคือมันต้องส่งลิงก์มาให้เราสมัคร เราก็เข้าไปสมัครที่เว็บพนันของมัน พอเราสมัครปุ๊บเนี่ย คือซึ่งมันได้อยู่แล้วว่ามันต้องได้จาก คือเมื่อไหร่ที่เราสมัครเว็บไปเนี่ย ตามที่ลิงก์ที่เขาส่งมาให้ปุ๊บเนี่ย เขาจะได้เงินจากที่เราสมัครไป 10% แล้วแต่เว็บนะ ผมไม่รู้เว็บไหนให้เท่าไหร่ มันก็เป็นการหากินอย่างหนึ่ง ซึ่งมันถามว่าผิดไหมมันก็ไม่ได้ผิดหรอก คือเขาก็ไม่ได้ผิด แต่ก็ผิดที่เราเอง คือเราก็อยากลอง เราก็อยากรู้ แต่ก็ผิดที่หลายคนนะฮะที่อยากเข้าไปลอง แต่ก็อยู่ที่คนแล้วว่า จะทำแบบไหนแค่นั้นเอง ซึ่งตรงนี้คือที่ผมมองเลยนะคือ พอเราสมัครเสร็จใช่ไหมเราก็เอา user password ให้เขาไป แล้ว มันเหมือนกับว่าคือยังไงอ่ะ เหมือนให้เขาไปฟรีๆอ่ะ เพราะว่าเรา user password ให้เขาไปฟรีๆแล้วเราก็ต้องเอาเงินของเราใส่เข้าไป ในเกมนั้นอ่ะ300 บาท ใน user นั้น300 บาทเพื่อให้เขาปั่นให้ ซึ่งจริงแล้วมันไม่ได้ทำครับ ผมก็เลยรอเวลาฮะก็ได้ทำการ ทักให้บอกว่าผมสมัครแล้วนะตามนี้นี้นะแล้วก็เขาบอกเดี๋ยวเขาทำให้จัดการให้ภายใน20 นาที ผมก็โอเคก็รู้แหละแต่มันคงไม่ทำให้เราหรอก แต่ถ้ามันทำให้ก็อีกเรื่องหนึ่งแต่นี่มันคงไม่ทำให้เรารู้อยู่แล้วนะพอผ่านไปมาสัก2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงแล้วมันก็ยังเงียบมันก็ไม่ตอบกลับมามันก็ไม่อะไร พอผมทักไปปุ๊บมันก็เงียบ ทีนี้ผมก็เลยเข้าไปที่เว็บพนันแล้วก็ไปถอนเงินผมออก300 บาท ซึ่ง มันก็ยังถอนไม่ได้ครับ พอเราไปถอนปุ๊บเนี่ย มันก็จะขึ้น ยกเลิกไม่สำเร็จ ยกเลิกไม่สำเร็จอยู่อย่างเงี้ยคือผมก็เลยทักไปหาที่เว็บแล้วบอกว่าทำไมผมยกเลิกผมถอนไม่ได้เขาบอกว่าต้องรอ24 ชั่วโมงหรือไม่ก็ต้องเล่นให้ได้เท่าทุนที่เราลงโอ้โหนั่นเท่ากับผมต้องเล่นให้ได้อีก300 บาทเพื่อ ให้ที่ผมถอนออกมาได้ นี่คือปัญหาแล้วนะคือคุณกำลังจะเสียเงินถ้าคุณไปสมัครเนี่ยคุณ เติมไป300ถ้าคุณไม่เล่นคุณจะถอนออกไม่ได้ หรือไม่ก็ต้องรอ24ชั่วโมงผมไม่รู้ว่าถ้ารอ24ชั่วโมงแล้วจะถอนได้หรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะฮะ แต่คุณต้องเล่นให้ได้300บาทเพิ่มขึ้นมาเพื่อให้คุณถอนได้ ผมก็เอาชิบหายแล้วทำไงดีวะอ่ะก็ลองดูก็ได้วะไม่เป็นไรก็เล่น ผมก็เล่นไปแล้วผมก็ได้มา300กว่าบาทก็รวมแล้ว600กว่าบาทอ่ะก็ไม่เป็นไรแล้วผมก็จะถอนทีนี้ก็ยังถอนไม่ได้อีกก็ทำไงวะทีเนี้ยมันก็บอกว่า ให้รอครบเวลาที่กำหนดที่เราโอนไปอ่ะก็ไม่เป็นไรก็รออีกวันหนึ่ง ผมก็เลยรออีกวันหนึ่งไปก็คือช่วงบ่ายโมงหน่อยๆพอทีนี้พอบ่ายโมงหน่อยๆปุ๊บผมก็เลยถอนอีกรอบหนึ่ง มันก็ยังไม่ได้ผมก็เลยทักไปหาว่าทำไมผมถอนไม่ได้ แล้วสักพักหนึ่งมันก็แจ้งขึ้นมาว่าโอเคถอนได้ผมก็เลยเข้าไปดูโอเคมันถอนได้แล้วจริงๆทีนี้เราก็ถอนออกมาเลยซึ่งผมก็ได้ทุนคืน แล้วก็ผมเอาไอ้กำไรที่เหลือนั่นน่ะที่ผมได้มา300กว่าบาทก็ไปเล่นไปลองเล่นดูซึ่งมันก็เสีย ถ้าเอาตรงๆเลยนะในความเป็นจริงแล้วการพนันเนี่ยผมก็ไม่แนะนำให้ใครไปเล่นหรอกนะเพราะว่ายังไงมันก็เสียครับเพราะว่าในครั้งแรกมันอาจจะให้ แต่ครั้งต่อไปเนี่ยคือคุณจะต้องเสียเมื่อคุณติดแล้วคุณจะต้องเสียเรื่อยๆมันเป็นเรื่องปกติของการพนันครับแต่อย่างผมไม่ได้อยากเล่นการพนันผมแค่อยากลองอยากรู้ว่าไอ้คำว่ารับปั้นบาคาร่าเนี่ยมันมีจริงเหรอซึ่งผมมองแล้วไม่มีจริงครับเพราะว่า ดูจากหลายๆเพจแล้วเนี่ยก็คือเพจผีทั้งนั้นเลยมันไม่มีอะไรตัวตนเลยคือแบบ มีแต่คอมเมนต์เดิมๆคอมเมนต์แบบ เฟซเดิมๆที่แบบเอามาคอมเมนต์กันว่าเฮ้ยขอบคุณครับเฮีย โอ้เฮียผมขอบคุณมากเลยหนูได้ค่าเทอมหนูได้เงินซื้อโทรศัพท์ใหม่นู่นนี่นั่นหนูได้ค่าใช้นี่ มันคือมันเดิมๆครับผมเห็นคอมเมนต์แล้วคือแต่ละเพจเนี่ยเพจไม่เหมือนกันนะแต่คอมเมนต์จะคล้ายๆกันหมดนะฮะแล้วก็หลายๆคนก็จะถามว่าได้จริงเหรอ อย่างผมอย่างเงี้ยผมก็คิดเอ้ยได้จริงเหรออะไรเงี้ยก็อยากจะลองก็ลองไปส่วนใหญ่พวกนี้มันได้เงินจากคนที่อยากรู้อย่างพวกเราเนี่ยคืออยากลอง แล้วก็ไม่ได้อะไรแล้วสุดท้ายมันก็เหมือนหลอกให้เราเข้าไปเล่น พอเราเข้าไปเล่นเราก็จะเสียมันเป็นเรื่องปกติครับมันก็ เหมือนดึงชักชวนอ่ะเหมือนกับที่แจกเงิน วันนี้วันเกิดพ่อวันเกิดแม่นู่นนี่นั่นจะแจกเงินอะไรเงี้ยใครกด XO ขึ้นสีแดงแล้วก็ไปสมัครเว็บมันจะให้เงินมันก็เป็นการหลอกให้เราเนี่ยแหละครับเข้าไปสมัครเพื่อเอาเงินเปอร์เซ็นต์จาก ที่เราไปสมัครแค่นั้นเองฮะก็เหมือนอย่างผมได้คัดลอกลิงก์มาของเว็บนี้ผมเอาไปบอกต่อ ให้กับเพื่อนๆเพื่อนผมสมัครเพื่อนผมลงเงินผมก็ได้ 10% จากเขาไปเหมือนกันครับผมก็สามารถทำแบบเขาได้แต่ผมไม่ทำดีกว่าเพราะว่าไม่ใช่ทางที่ผมต้องการนะฮะแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็แค่อยากฝากเตือนนะสำหรับใครที่ กำลัง เดือดร้อนเรื่องเงินแล้วคุณมาเห็นโพสต์พวกนี้นะครับคุณอย่าได้หลงเชื่อนะครับเพราะว่า มันมีจริงไหมผมไม่รู้หรอกแต่โดยส่วนใหญ่แล้วจะหลอกครับเพราะว่า คนพวกนี้ก็เหมือนหากินอย่างหนึ่ง หรือคุณจะหาทำแบบเขาก็ได้ก็ไม่แปลกนะเพราะว่าคือมันก็ไม่ได้ผิดหรอกที่การที่คุณจะไป หลอกให้คนมาสมัครเพื่อจะเอาเงินเปอร์เซ็นต์จากคนสมัครเนี้ยมันก็ถามว่าผิดไหมผมก็มองก็ไม่ได้ผิดหรอก มันก็ผิดที่ตัวเราเองอ่ะคือเราไปสมัครเราเสียเงินถ้าเราไม่อยากเล่นแล้วเราไปสมัครเนี้ยมันผิดที่เราโง่เองอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่อย่างผมไม่ได้ซีเรียสเพราะว่าผมแค่อยากรู้ว่ามันได้จริงหรือไม่จริงแล้วถ้าไม่ได้จริงเนี้ยผมก็จะทำคลิปผมตั้งใจทำคลิปเพื่อจะบอกทุกคนอยู่แล้วว่ามันเป็นแบบนี้นะฮะสำหรับพวกปั้นบาคาร่าคือไม่มีจริงนะครับแล้วก็จะมีอีกหลายๆแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นสูตรโกงบาคาร่านู่นนี่นั่น เชื่อผมนะครับเนี่ยผมเล่นแบบนี้นะครับผมทำแบบนี้แล้วผมจะได้ตลอดนะฮะ ผมถามหน่อยผมก็ทำได้ผมแค่อัดหน้าจอไว้อะ อัดหน้าจอ บันทึกหน้าจอไว้ของเก่านะแล้วผมก็นั่งดู แล้วก็ออกแดงน้ำเงินแดงน้ำเงินดูเวลาแค่นั้นแหละแล้วก็มาอัดใหม่อีกรอบนึงก็ทำเป็นถ่ายวิดีโอใส่อัดใหม่ว่าเนี่ยเดี๋ยวผมคอยดูนะมันจะออกแดงหรือจะออกน้ำผมก็ทำได้ครับไม่ใช่ทำไม่ได้เรื่องแบบนั้นไม่ยากหรอกฮะ มันก็เป็นการชักชวนให้คนนะเข้าไปเล่นชักชวนเข้าไปสมัครเข้าไปเล่นแต่ถ้าใครอยากเล่นการพนันคุณก็เล่นไปผมก็ไม่ได้ห้ามนะครับแต่ก็ไม่แนะนำนะครับเพราะว่า ถ้าคุณเล่นแล้วคุณไม่รู้จักพอคุณอย่าเล่นนะครับแต่ถ้าใครที่รู้ limit ตัวเองคุณเล่นคุณเล่นไปเลยครับไม่ว่ากัน แล้วแต่คุณแต่สำหรับผมนะไม่แนะนำ ผมเองไม่คนเล่นผมไม่ใช่คนเล่นการพนันนะก็คือจะไม่ยุ่งเลยแต่แค่อยากรู้นะฮะสำหรับวันนี้นะผมก็เลยมาเตือนนะครับว่าพวกรับปั้นบาคาร่านะครับแล้วก็อีกหลายโฆษณาแล้วแต่ที่จะเป็นแบบ พ่อแม่ได้วันกงวันเกิดมีเงินเป็นแสนล้านลูกเกิดใหม่ไอ้ที่อะไรก็แล้วแต่นั่นน่ะ ไม่จริงครับอย่าไปเชื่อครับมันไม่มีความว่าเป็นจริงอยู่แล้วฮะ ก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะสำหรับใครนะที่กำลังเดือดร้อนเรื่องเงินนะแล้วคุณไปมองหาสิ่งนี้นะฮะขอให้มองข้ามไปเลยครับเพราะว่าไม่มีความเป็นจริงนะครับเพราะว่าการที่คุณจะหาเงินได้นั่นคือคุณต้องทำงานนะครับ ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่คุณต้องไปหางานทำนะคุณถึงจะได้เงินนะครับถ้าคุณจะมาหวังแบบนี้ อย่าไปหวังครับเพราะมันได้ง่ายก็เสียง่ายครับเพราะว่าถ้าคุณไม่รู้จักคอตัวเองคุณก็จะเสียไปเรื่อยๆครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ผมคงมีเท่านี้ครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ